ครับสวัสดีครับครับผมในวันนี้นะครับเราก็จะมาเข้าในเรื่องของโครโมโซมของมนุษย์นะครับซึ่งก่อนหน้านี้นะครับเราก็ได้ทำความเข้าใจและก็เรียนรู้ไปในเรื่องของคำว่าจีโนไทป์และก็ฟีโนไทป์เรียบร้อยแล้วนะครับเอาอย่างนี้เดี๋ยวเรามาทบทวนกันสักนิดหนึ่งนะครับก่อนที่จะเข้าในเรื่องของโครโมโซมของมนุษย์นะครับซึ่งจะอธิบายอย่างสั้นๆนะครับและก็รวดเร็วนะครับทีนี้เราต้องมองให้ออกว่าคำว่าฟีโนไทป์นะครับกับจีโนไทป์เนี่ยมันจะมีความแตกต่างกันคำว่าจีโนไทป์เนี่ยก็คือเอาง่ายๆที่ครูเนี่ยพาจำก็คือคำว่าจีโนไทป์เนี่ยเป็นตัวสัญลักษณ์ที่เป็นภาษาอังกฤษนะครับก็คือเป็นอย่างเช่นตัว T ใหญ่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  T เล็ก และก็ T เล็ก T เล็กนั่นคือลักษณะ ของจีโนไทป์นะครับส่วนอีกตัวหนึ่งคำว่าฟีโนไทป์ฟีโนไทป์เนี่ยก็คือเป็นตัวที่แปลผลมาจากตัวจีโนไทป์อีกทีหนึ่งนะครับหรือว่าเป็นตัวที่ หรือว่าลักษณะที่เรามองเห็นนะครับอย่างเช่นเราเห็นแมวสีดำเราเห็นแมวสีน้ำตาลนี่คือลักษณะของฟีโนไทป์นะครับนั่นเอง ทีนี้ ในหัวข้อโครโมโซมของมนุษย์ที่เราจะเรียนนะครับก็จะมีอยู่4หัวข้อหลักๆด้วยกันนะครับในหัวข้อแรกนะครับครูก็จะมาทบทวนในเรื่องของโครโมโซมและก็ DNA รวมถึงยีนด้วยนะครับซึ่งแน่นอนแหละครับว่าก่อนหน้านี้เราเคยเรียนมาแล้วตั้งแต่ เริ่มแรกๆที่เราเรียนแต่ว่าเดี๋ยวครูจะมาทบทวนให้สักนิดแล้วก็ไปอย่างรวดเร็วนะครับต่อมานะครับต่อมาก็คือส่วนประกอบของโครโมโซมนะครับก็จะทบทวนให้สักเล็กน้อยนะครับทีนี้ในหัวข้อที่3ที่เราจะเรียนก็คือในโครโมโซมของสิ่งมีชีวิตว่าโครโมโซมในสิ่งมีชีวิตนี่นะครับว่ามันมีกี่โครโมโซมมีกี่คู่และก็มีกี่แท่งนะครับทีนี้ต่อมาก็คือโครโมโซมของมนุษย์นะครับว่าโครโมโซมของมนุษย์เนี่ยเขามีกี่คู่รวมถึงมีกี่แท่งด้วย ทีนี้เรามาทบทวนในหัวข้อแรกนะครับก็คือทบทวนโครโมโซม DNA และก็ยีนกันนะครับทีนี้ถ้าเรามองในภาพด้านขวามือนะครับคำว่าเซลล์เนี่ย มันจะแบ่งออกถ้าสมมุติว่าเราแบ่งออกเป็นใหญ่ๆเนี่ยหลักใหญ่ๆของเซลล์เนี่ยมันก็จะแบ่งออกเป็นเซลล์พืชนะครับและก็เซลล์สัตว์ทีนี้ในเซลล์ถ้าสมมติว่าครูมองภาพทรงกลมอย่างนี้ครับครูจะบอกเลยว่าเป็นเซลล์สัตว์อย่างแน่นอนเพราะว่าคำว่าเซลล์พืชกับเซลล์สัตว์เนี่ยลักษณะของมันเนี่ยมันก็จะมีความแตกต่างกันรูปลักษณ์ลักษณะของรูปทรงของเซลล์เนี่ยเมื่อเราส่องกล้องจุลทรรศน์เข้าไปเนี่ยลักษณะของมันจะมีความแตกต่างกันเลยทีนี้ ไอ้ตรงเซลล์สัตว์นี่ครับมันจะมีรูปร่างไม่คงที่หรือว่าทรงกลมทรงรีอะไรต่างๆมากมายแต่ว่าถ้าเรา ถ้าเราเคยเห็นหรือว่าเราไปค้นหาดูใน Google นะว่านี้ครับเราจะเห็นว่าในเซลล์พืชเนี่ยมันจะเป็นรูปร่างค่อนข้างออกเป็นเหลี่ยมๆประมาณนั้นนะครับ ทีนี้เอาล่ะเดี๋ยวจะอธิบายเชื่อมโยงแค่เซลล์สัตว์ดีกว่านะครับทีนี้ในตรงเซลล์นะครับก็จะมีส่วนประกอบภายในเซลล์เนี่ยเยอะแยะมากมายแต่ว่าจะเชื่อมโยงให้ถึงเรื่องที่เราเรียนก็พอนะครับทีนี้ในเซลล์เนี่ยตรงสีม่วงๆตรงนี้ครับมันคือนิวเคลียสนะครับทีนี้ตรงนิวเคลียสเนี่ยมันจะมีโครโมโซมอยู่ที่ประกอบกันเยอะมากภายในนิวเคลียสนะครับประกอบเยอะมากภายในโครโมโซม ทีนี้เจ้าโครโมโซมตรงเนี้ย มันก็จะมีสาย DNA อยู่ซึ่งสาย DNA ตรงนี้นะครับมันก็จะพันรอบโปรตีนชนิดหนึ่งเอาไว้พันรอบโปรตีนจากนั้นนะครับ DNA ตรงเนี้ยมันก็จะมียีนอยู่ยีนเนี่ยมันอยู่ได้ยังไงซึ่งยีนเนี่ยมันจะอยู่เป็นช่วงๆของสาย DNA นั่นเองนะครับทีนี้ต่อมาตรงยีนตรงนี้นะครับมันก็จะมีแอลลีนอยู่ภายในยีนอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะอธิบายในฝั่งซ้ายนะครับทีนี้ ในฝั่งซ้ายนะครับจะอธิบายอีกทีหนึ่งในเรื่องของโครโมโซมนะครับโครโมโซมเนี่ยมันเป็นสิ่งมีชีวิต ทั่วไปนะครับที่เราเห็นได้ทีนี้โครโมโซมตรงนี้นะครับมันจะอยู่ส่วนใหญ่แล้วมันจะอยู่เป็นคู่หรือถ้าสมมติเราเคยเรียนมาก่อนนั้นเนี้ยเขาจะเรียกว่าคู่ปาท่องโก๋คู่ปาท่องโก๋ประมาณนั้นนะครับลักษณะของมันจะคล้ายปาท่องโก๋เขาก็เลยเรียกว่าโครโมโซมเหมือนลักษณะที่เป็นปาท่องโก๋ประมาณนะครับทีนี้โครโมโซมตัวนี้ครับเขาเรียกว่า homologous chromosome ซึ่งยีนเนี่ย มันจะอยู่บน homologous chromosome เนี่ยมันเหมือนว่ามันจะมีรูปแบบที่เหมือนกันหรือแตกต่างกันนะครับภายในโครโมโซมเนี่ยจะมียีนอยู่เหมือนที่ครูได้อธิบายภายในโครโมโซมเนี่ย มันจะมียีนซึ่งยีนตรงนี้นะครับ มันจะมีแอลลีนอยู่เหมือนครูได้อธิบายตามภาพไปเมื่อกี้นี่คือลักษณะของโครโมโซมคร่าวๆว่ามีส่วนประกอบอะไรบ้างนะครับทีนี้ต่อมาคือ DNA นี่ครับก็คือเป็นโมเลกุลที่มีลักษณะเป็นเกลียวคู่นะครับเราจะเห็นว่า DNA เนี่ยมันจะเป็นสายคู่อยู่และก็ตรงเนี้ย ลักษณะการทำหน้าที่ของมันนะครับก็คือมันจะทำหน้าที่เก็บข้อมูลทางพันธุกรรมของสิ่งมีชีวิตนั่นเองนี่คือลักษณะและหน้าที่ของ DNA นะครับทีนี้เจ้า DNA เนี่ยมันก็จะประกอบด้วยยีนนะครับคือยีนเนี่ยมันเป็นหน่วยพันธุกรรมหนึ่งซึ่งมันเป็นหน้าที่ของมันเนี่ยก็คือเป็นตัวกำหนดลักษณะทางพันธุกรรมของสิ่งมีชีวิตนะครับทีนี้ภายในยีนเนี่ยเหมือนที่ครูบอกว่ามันมีแอลลีนอยู่ซึ่งแอลลีนเนี่ยมันจะแปลผลของยีนอีกทีหนึ่งนะครับ จากเคยพูดตรงถ้าก่อนนั้นเนี่ยถ้าเราเรียนในเรื่องก่อนนั้นเนี่ยเราจะทราบดีเรื่องก่อนนี้เนี่ยเดี๋ยวไปไล่ดูย้อนหลังอีกทีหนึ่งนะครับ ทีนี้ ยีนเนี่ยมันจะอยู่ซึ่งยีนตรงนี้นะครับเหมือนที่ครูอธิบายไปแล้วตามภาพว่ายีนเนี่ยมันจะอยู่ในช่วงของสาย DNA แต่ละช่วงแต่ละช่วงเรียกว่ายีนนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราไปหน้าถัดไปนะครับก็คือในหัวข้อที่ 2 ส่วนประกอบของโครโมโซมนั่นเองนะครับทีนี้ในส่วนประกอบของโครโมโซมนะครับซึ่งโครโมโซมเนี่ยมันจะประกอบไปด้วยนะครับโปรตีนจำเลยครับอาจจะข้อสอบได้โครโมโซมเนี่ยจะประกอบไปด้วย DNA และโปรตีนโดยบางช่วงนี้ครับของสาย DNA เนี่ยมันจะทำหน้าที่ควบคุมและก็กำหนดลักษณะทางพันธุกรรมของสิ่งมีชีวิตเอาไว้นะครับทีนี้ เดี๋ยวเราเอาอย่างนี้เดี๋ยวเรามองตามภาพเลยดีกว่าเดี๋ยวครูจะได้บายตามภาพเลยดีกว่าโซนเนื้อหาตัวนี้อยู่ที่โดแล้วก็เราสามารถอ่านได้นะครับสิ่งไหนที่เราสามารถอ่านได้ครูก็จะไม่อธิบายตามเนื้อหานะครับทีนี้ให้เรามองตามภาพซึ่งตามภาพเนี่ยลักษณะอันนี้คือลักษณะของโครโมโซมหรือว่ารูปร่างของโครโมโซมเนี่ยทั้งหมดทั้งภาพเนี่ยมันคือโครโมโซมเลยรูปร่างของโครโมโซมเหมือนที่ครูอธิบายก่อนอันนี้ว่าโครโมโซมเนี่ยรูปร่างของมันเนี่ยมันจะคล้ายๆกับปาท่องโก๋นั่นเองทีนี้อันนี้คือโครโมโซมนะครับรูปร่างของโครโมโซม เจ้าเซนโทรเมียร์นะครับก็คือจะเป็นจุดที่เชื่อม ระหว่างเขาเรียกว่าเชื่อมระหว่างโครมาทิดครับเชื่อมระหว่างโครมาทิดอยู่จุดกึ่งกลางเรียกว่าเซนโทรเมียร์นะครับเซนโทรเมียร์อันนี้เคยออกข้อสอบบ่อยครั้งนะครับ ทีนี้ต่อมาแท่งเดียวนะครับฝั่งเดียวเนี่ยฝั่งเดียวฝั่งนี้นะครับที่เป็นกรอบสีน้ำเงินเอาใหม่ที่เป็นกรอบสีน้ำเงินตรงนี้นะครับเขาเรียกว่าโครมาทิดและก็ฝั่งตรงนี้ ถ้าสมมติสร้างกรอบตรงนี้ขึ้นมามันก็จะเป็นโครมาทิดเหมือนกันนี่คืออาจจะออกข้อสอบนะครับถ้าเน้นอย่างนี้ออกข้อสอบแน่ๆครับเพราะฉะนั้นก็ จำตรงไอ้โครงสร้างของโครโมโซมไว้ด้วยนะครับทีนี้ ต่อมาให้เราดูหัวข้อที่3ครับหัวข้อที่3เนี่ย อันนี้คือครูจะให้ดูตารางนะครับจำนวนของโครโมโซมในเซลล์ร่างกายของสิ่งมีชีวิตต่างๆนะครับว่ามีอะไรบ้าง อันนี้เดี๋ยวครูจะพูดสัก 4-5 ตัวอย่างนะครับเดี๋ยวให้เราหยุดวิดีโอหรือว่าอ่านเองก็ได้นะครับ ทีนี้ ไอ้เจ้าสิ่งมีชีวิตนี่นะครับสิ่งมีชีวิตเช่นมนุษย์เรา หรือว่าโฮโมเซเปียนหรือว่ามนุษย์เรานะครับจำนวนโครโมโซมของมนุษย์นะครับก็คือจะมีทั้งหมด46แท่งถ้าเรียกเป็นคู่ก็คือ23คู่นั่นเอง46แท่งนะครับทีนี้ต่อมาก็คือลิงชิมแปนซีนะครับก็จะมี48แท่งนะครับ48แท่งอันนี้คือจำนวนแท่งนะครับไม่ใช่จำนวนคู่นะครับ ม้ามี64นะครับสุนัขน่ารักน่ารักนี่ครับก็จะมี78และก็เจ้าแมวนะครับก็จะมี38ส่วนนั้นอื่นเดี๋ยวให้เราหยุดวิดีโอแล้วก็ไล่ดูกันเองครับแล้วก็ ทั้งสิ่งมีชีวิตเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพืชหรือสัตว์เนี่ยมันก็จะมีจำนวนโครโมโซมที่มันมีความแตกต่างกันออกไปนะครับอันนี้คือในลักษณะของโครโมโซมของสิ่งมีชีวิตจำนวนที่เป็นแท่งและก็จำนวนที่เป็นคู่นะครับถ้าสมมติว่าอันนี้คือครูยกตัวอย่างให้เป็นแท่งนะครับอย่างเช่นเหมือนที่ครูบอกว่ามนุษย์เนี่ยมีทั้งหมด46แท่งแต่ถ้าสมมุติว่าถามเป็นคู่เราก็นำไปหาร2ประมาณนี้ครับเรียกว่า23คู่นั่นเองนะครับ ทีนี้ สิ่งมีชีวิตเนี่ย ต่างๆเนี่ยส่วนใหญ่นะครับโครโมโซมของเขานี่นะครับเขาจะอยู่เป็นคู่นะครับทีนี้จำนวนของโครโมโซมเนี่ยมันจะไม่สัมพันธ์จำตรงนี้ด้วยครับจำตรงนี้ด้วยเผื่อถามจำนวนของโครโมโซมนะครับจะไม่สัมพันธ์กับขนาดของสิ่งมีชีวิตนะมันจะไม่สัมพันธ์กันเลยตัวใหญ่ตัวเล็กมันจะไม่เกี่ยวนะครับไม่เกี่ยวกันและก็สิ่งมีชีวิตนะครับต่างชนิดกันเนี่ยอาจมีจำนวนโครโมโซมเท่ากันหรือไม่เท่ากันก็ได้ สิ่งมีชีวิตต่างกันหรือเหมือนกันเนี่ยไอสิ่งมีชีวิตต่างกันสิ่งมีชีวิตต่างกันเนี่ยจำนวนโครโมโซมเท่ากันหรือไม่เท่ากันก็ได้แต่สิ่งมีชีวิตเดียวกัน สิ่งมีชีวิตเดียวกันเนี่ยย่อมมีโครโมโซมเท่ากันเสมอยกเว้นคนที่เป็นลักษณะพวกที่เรียกว่าโรคทางพันธุกรรมประมาณนี้ครับจำนวนโครโมโซมของเขาก็จะไม่ปกติอาจจะมากเกินไปหรือว่าน้อยเกินไปประมาณนี้นะครับในหัวข้อที่3เนาะ จำตรงนี้นะครับที่ให้เน้นตรงจำก็พยายามจำด้วยนะครับเผื่อออกข้อสอบเนาะทีนี้ในหัวข้อที่4เรื่องที่เราจะเรียนจริงๆนะครับก็เป็นในเรื่องของโครโมโซมของมนุษย์ซึ่งโครโมโซมของมนุษย์เนี่ยนะครับถ้าสมมติว่าในการศึกษาจำนวนรูปร่างในก็โครโมโซมของมนุษย์ของมนุษย์นี่นะครับจะทำให้เราทราบว่า โครโมโซมของมนุษย์เนี่ยจะมีจำนวนทั้งหมด46แท่งเหมือนครูได้อธิบายไปก่อนหน้านี้ละมีทั้งหมด46แท่งหรือว่า23คู่23คู่อันนี้คือจำตรงนี้ด้วยมันมีข้อสอบครั้งหนึ่งนะครับที่ครูนี่แหละเคยออกข้อสอบว่าจำนวนโครโมโซมของมนุษย์เนี่ยมีทั้งหมดกี่คู่และก็มีทั้งหมดกี่แท่งเคยถามครับเคยถามอันนี้เคยถามบ่อยครั้ง และทีนี้โครโมโซมเนี่ยโครโมโซมมันจะมีแบ่งเป็น2กลุ่มใหญ่ๆกลุ่มแรกก็คือโครโมโซมที่เป็นคู่1ถึง22มีทั้งหมด23จำคำว่า23คู่นะครับทีนี้ไอ้ตรง23คู่ตรงเนี้ยโครโมโซมคู่ที่1ถึง22เนี่ยเขาเรียกว่าโครโมโซมของร่างกาย หรือว่าออโตโซมนั่นเองจำ2คำนี้ไปด้วยนะครับโครโมโซมของร่างกายหรือว่าออโตโซมนั่นเองเผื่อโจทย์ใช้คำที่แตกต่างกันเราก็จะได้ทราบนะครับว่าเขาถามหาอะไรและก็ต่อมาคู่ที่23คู่ที่23เนี่ยเขาเรียกว่าโครโมโซมเพศหรือว่าเซ็กซ์โครโมโซมนั่นเองนะครับคู่ที่23อันเดียวนะครับอันเดียวเลยเขาเรียกว่าโครโมโซมเพศหรือว่าเซ็กซ์โครโมโซมจำถึงด้วยทีนี้ถ้าคุณถามว่า โครโมโซมของมนุษย์ แบ่งออกเป็นกลุ่มใหญ่ๆกี่โครโมโซมเราก็ตอบแค่ว่า2โครโมโซมโครโมโซมร่างกายหรือว่าออโตโซมหรือและโครโมโซมเพศหรือว่าเซ็กซ์โครโมโซมนั่นเองนะครับทีนี้ต่อมาให้เราดูภาพ เราจะเห็นได้ว่าแต่ละโครโมโซมเนี่ย มันจะมีรูปร่างที่ไม่เข้าคงที่กัน อันนี้คือเป็นโครโมโซมที่อยู่เป็นคู่นะครับอันนี้คือโครโมโซมอยู่เป็นคู่ให้เราดูเลยดูตามภาพอันนี้คือโครโมโซมปกติของมนุษย์นะครับของมนุษย์ แต่ละโครโมโซมเนี่ยครับ1ถึง22เนี่ย มันจะเหมือนกันเลย ต้องบอกว่ามันจะไม่มีความแตกต่างกัน ไม่มีความแตกต่างกันให้เราลองสังเกตภาพ ทีนี้ เราเห็นตรงวงสีแดงๆนะครับเราจะเห็นได้ว่าโครโมโซมของมนุษย์ในเพศชาย นะครับอันนี้คือครูจะแบ่งภาพให้แล้วก็วงกลมไว้ด้วยในเพศชายเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าโครโมโซมตรงนี้ที่เป็นโครโมโซมใหญ่ๆเนี่ยครับเรียกว่าโครโมโซม X ส่วนโครโมโซมที่เป็นรูปร่างขนาดเล็กเรียกว่าโครโมโซม Y เพศชายเนี่ยจะมีโครโมโซม XY นะครับจำด้วยเพศชาย XY จำตัว Y อย่างเดียวครับมีตัว Y นั่นคือเพศชายนะครับมีตัว Y Y ชายนะครับ Y ชายนะ ทีนี้ จำรูปร่างโครโมโซมด้วยถ้าเป็นโครโมโซมใหญ่อย่างเนี้ยกับโครโมโซมเล็กอยู่ด้วยกันเรียกว่าโครโมโซม XY แต่เราต้องสังเกตคู่ที่23อย่างเดียวนะครับถึงจะบ่งบอกลักษณะของเพศได้ ต่อมาคู่23ตรงนี้นะครับ23ตรงเนี้ยมันจะมีโครโมโซมที่เท่ากันเลยโครโมโซมที่มีขนาดเท่ากันเลยนะครับทีนี้โครโมโซมนี่คือลักษณะของโครโมโซมเพศหญิงที่เป็นโครโมโซมที่เป็นคู่ XX นะครับจะมีใหญ่ๆเหมือนกันนะครับลักษณะโครโมโซมรูปร่างใหญ่เหมือนกันแล้วว่าโครโมโซมเพศหญิงนะครับคู่ XX นะครับคู่ XX เพศชายคู่ XY เพศหญิงคู่ XX นะครับ ทีนี้อันนี้คือเพศชายนะครับเพศชายเป็นคู่ที่23 XY นะครับและก็เพศหญิงคือคู่ที่23 XX นะครับอันนี้คือ อาจจะถามนะครับอาจจะถามข้อสอบอาจจะมีนะครับแต่มันก็เป็นข้อสอบที่ง่ายนะครับถ้าเราได้เรียนรู้นะครับถ้าเราได้เรียนรู้ต่อมา เป็นการทบทวนความรู้นะครับแล้วก็เป็นคำถามที่เราได้เรียนเนื้อหาไปเกาะไปเมื่อกี้เนี่ยครับเมื่อกี้นี้เองเนาะทีนี้คำถามข้อแรก ทีนี้ในคำถามข้อแรกนี่ครับเขาถามว่าสิ่งมีชีวิตที่ต่างชนิดกันมีจำนวนโครโมโซมเท่ากันหรือต่างกันอย่างไร ทวนคำถามอีกรอบนะครับสิ่งมีชีวิตที่ต่างชนิดกัน นะครับเขาถามว่าต่างชนิดกันมีจำนวนโครโมโซมเท่ากันหรือต่างกันอย่างไร ลองคิดสิครับ ลองหาสมุดหาดินสอปากกาลองมาเขียนคำตอบลองดูหาค้นหาลองดูก่อนนะครับลองหาลองดูก่อน ได้แล้วนะครับทีนี้เดี๋ยวครูจะเฉลยนะครับทีนี้คำตอบนี้ครับก็คือสิ่งมีชีวิตต่างชนิดกันเนี่ยอาจมี จำนวนโครโมโซมเท่ากันหรือไม่เท่ากัน ก็ได้นะครับแต่ว่าในกรณีที่สิ่งมีชีวิตเดียวกันนี้นะครับย่อมจะมีจำนวนโครโมโซมเท่ากันก็ได้นะครับอันนี้จะขยายเพิ่ม สิ่งมีชีวิตเดียวกันเนี่ยย่อมมีจำนวนโครโมโซมเท่ากันกรณีที่ เหมือนว่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่ปกติครับแต่ว่าถ้าสมมติว่ามันเป็นโรคทางพันธุกรรมประมาณนี้ครับเป็นลักษณะทางพันธุกรรมที่ผิดปกติอาจจะมีจำนวนโครโมโซมไม่เท่ากันก็ได้นะครับอาจจะมีเป็นเลขคี่นะครับเลขคี่อาจจะมากกว่าอย่างเช่นมนุษย์เราอาจจะเป็น47อาจจะเป็น 40 45 ประมาณนี้ก็ได้ครับ เรียกว่าโครโมโซมเป็นความผิดปกติของร่างกายนะครับต่อมาในข้อ 2 ข้อ2เนี่ยเขาถามว่าจำนวนโครโมโซมเนี่ยจะมีความสัมพันธ์กับขนาดของสิ่งมีชีวิตหรือไม่อย่างไร จำนวนโครโมโซมเนี่ยเขาถามว่า ความสัมพันธ์กับขนาดของสิ่งมีชีวิตเนี่ย มันมีความสัมพันธ์กันหรือไม่จำนวนโครโมโซมอันนี้คือเหมือนครูได้อันนี้พูดไปในหัวข้อที่3ไปก่อนหน้านี้ละเนาะ ทีนี้อันนี้เดี๋ยวครูมาตอบเลยหรือว่าใครหยุดวิดีโอแล้วก็ไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ก่อนนะครับ ให้เราศึกษาข้อมูลเองก่อนก็ได้ทีนี้คำตอบนะครับคำตอบก็คือไม่มีความสัมพันธ์กันนะครับสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กนี่ครับอาจจะมีจำนวนโครโมโซมที่มากกว่าสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่ก็ได้เช่นอันนี้คือยกตัวอย่างเลยครับมนุษย์เนี่ยจะมีโครโมโซมทั้งหมด46แท่ง แต่ว่าปลาดุกเนี่ย เราเคยเห็นปลาดุกใช่ไหมครับปลาดุกด้านแล้วชื่อว่าปลาดุกด้านนะครับมีโครโมโซม104แท่งแต่ว่าจำนวนไอเขาเรียกว่าขนาดของปลาดุกเนี่ยครับจะมีขนาดเล็กกว่ามนุษย์ ขนาดเล็กกว่ามนุษย์แต่มีจำนวนโครโมโซมมากกว่าประมาณนี้นะครับมันจะไม่มีความสัมพันธ์กันในเรื่องของขนาดกับ จำนวนโครโมโซมนะครับ ทีนี้เรามาดูข้อ3นะครับข้อ3ทีนี้ในข้อ3นะครับในข้อ3เขาถามว่า โครโมโซมในเซลล์ร่างกายของมนุษย์เพศชายและเพศหญิงมีจำนวนเท่ากันหรือไม่อย่างไร ได้อธิบายไปแล้วนะครับเมื่อกี้นี้เอง ผ่านมา ไม่นานเลยนะครับ ตอบนะครับคือจำนวนโครโมโซมของเพศชายกับเพศหญิงนะครับจำนวนจะเท่ากันนะครับคือ46แท่งหรือ23คู่อันนี้จะอธิบายเพิ่มเติมอีกทีหนึ่งนะครับก็คือจำนวนโครโมโซมเนี่ยกับเพศชายกับเพศหญิงเนี่ยมันเท่ากันอย่างแน่นอนแต่ว่าคู่ของโครโมโซมที่23เนี่ยมันจะมีความแตกต่างกันคือโครโมโซมเพศชายเนี่ยจะเป็น XXY แต่ว่าโครโมโซมของเพศหญิงนี้นะครับจะเป็น XX นะครับจะเป็น XX นะครับเนาะทีนี้ต่อ มาคือในข้อ4เขาถามว่าโครโมโซมในเซลล์ร่างกาย ของมนุษย์เพศชายและเพศหญิงเหมือนหรือต่างกันอย่างไรอันนี้ก็คือคล้ายๆกับเชื่อมโยงระหว่างข้อ3นะครับเชื่อมโยงข้อ3ไปด้วยนะ มันก็จะมีความแตกต่างมันก็จะมีความเหมือนกันและก็มีความแตกต่างกันคือโครโมโซมของเพศชายและเพศหญิงเนี่ยมันจะมีลักษณะที่เหมือนกัน22คู่คือคู่ที่1ถึง22นั่นเองเรียกว่าโครโมโซมร่างกายหรือว่าออโตโซมส่วนลักษณะที่แตกต่างกันเนี่ยก็จะมีเพียงแค่1คู่คือโครโมโซมเพศหรือว่าเซ็กซ์โครโมโซมนั่นเองนะครับคือนี่คือเป็นลักษณะของโจทย์นะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดูข้อที่5นะครับข้อที่5เขาถามว่าเซลล์ร่างกายของมนุษย์เพศชายและเพศหญิงมีจำนวน homologous โครโมโซมกี่คู่นะครับ homologous โครโมโซมกี่คู่คำตอบนะครับ คำตอบคือ เพศชายเนี่ยมี homologous โครโมโซมจำนวน 22 คู่ ได้แก่คู่1ถึง22 ส่วนเพศหญิงมีจำนวน homologous โครโมโซมจำนวน 23 คู่ได้แก่ คู่ที่1ถึง23 ก็คือความหมายตรงนี้นะครับก็คือหมายความว่า ไอแต่ละเดี๋ยวเราย้อนไปก่อนเดี๋ยวเราย้อนไปก่อนนะครับเดี๋ยวเราย้อนไปก่อน อ่ะเรามาดูโครโมโซมเพศชายนะครับที่บอกว่า homologous โครโมโซม homologous โครโมโซมของเพศชายเหมือนกัน1ถึง22 ก็หมายความว่าเหมือนคู่1ถึง22เนี่ยมันจะเหมือนกันเลยนะครับแต่ว่าคู่ที่23เนี่ยมันจะมีความแตกต่างกันคือ XY แต่ว่าผู้หญิงเนี่ยจะเหมือนกันทั้งหมด23 คู่เลยก็คือ1ถึง23จะเหมือนกัน และก็เรามามองคู่23คือจะเป็น XX ยิ่งเหมือนกันอีกเพราะฉะนั้น1ถึง23เนี่ยผู้หญิงจะเหมือนกันเลยนะครับ จะขยายในข้อที่ เดี๋ยวแป๊บนึง จะขยายในข้อที่5อีกทีหนึ่ง คู่ที่5ที่เพศหญิงมี homologous โครโมโซม23 คู่1ถึง23เนี่ยหมายความว่า homologous โครโมโซมเนี่ยคือโครโมโซมที่มีเหมือนกันนะครับเหมือนกันโครโมโซมเหมือนกันนะครับเรียกว่า homologous โครโมโซมนั่นเองเนาะทีนี้ในข้อสุดท้ายนะครับคือข้อที่6เขาถามว่าถ้านำเซลล์ผิวหนังของเด็กหญิง อ่านโจทย์ให้ดีวิเคราะห์โจทย์ให้ได้นะครับอ่านโจทย์ให้ดีวิเคราะห์โจทย์ให้ได้ แล้วก็เตรียม ว่าเขาต้องการอะไรโจทย์มี keyword อะไรให้เรานะครับ เดี๋ยวทวนอีกรอบหนึ่งถ้านำเซลล์ผิวหนังของผู้หญิง เด็กหญิงก็ไปตรวจโครโมโซมจะพบว่ามีโครโมโซมเป็นอย่างไร มีโครโมโซมเป็นอย่างไรคือแน่นอนว่าถ้าสมมติว่าเอาเซลล์ผิวหนัง เนี่ย ของเด็กหญิงไปตรวจเนี่ยแน่นอนว่าโครโมโซมคู่23เนี่ยมันจะเป็นของผู้หญิงแน่นอนคือ XX นะครับ ผมมองว่าอย่างนั้น ออโตโซมจะมี22คู่และโครโมโซมเพศจะเป็น XX นะครับอันนี้เราสามารถเดาได้เพราะว่ามันบอก keyword ไปแล้วว่าเซลล์ผิวหนังของเด็กหญิงซึ่งเด็กหญิงเนี่ยแน่นอนเราก็จะรู้แล้วว่าคู่23เนี่ยมันคือ XX นะครับเราก็สามารถที่จะตอบคำถามณตรงนี้ได้นะครับทีนี้ในวันนี้นะครับก็จบลงไปนะครับในเรื่องของโครโมโซมของมนุษย์นะครับทีนี้ถ้าในครั้งหน้านะครับมันก็จะเหมือนแบบนี้เรื่อยๆในครั้งหน้าก็จะทบทวนเรื่องของโครโมโซมของมนุษย์เป็นการพูดคร่าวๆนะครับเป็นการทบทวนความรู้เพื่อที่จะเชื่อมโยงในเรื่องเก่าและก็เรื่องใหม่ให้เข้าด้วยกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับในเรื่องของโครโมโซมของมนุษย์นะครับก็ฝากเอาไว้แค่นี้นะครับครับสวัสดีครับ